ครับผมกับอีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นตัวยีราฟนะฮะยีราฟ ลำนี้นะครับก็สเต็ปที่น้าทำไปก็น่าจะเป็นยาง 265 60 18 นะทุกคน 265 60 18 ทุกคนก็จะดูว่ามันหนา มันหนานะครับ ตัวนี้เป็นยาง Nitto 420 SD ครับ สเปคยาง 265 60 18 ล้อเป็นตัว TE 37 เลเซอร์ขาวครับ เป็นแบรนด์น้าเองนะครับ เป็นแบรนด์น้าครับ สเต็ปที่น้าทำลำนี้นะครับ อย่างที่ทุกคนบอกว่าเอ้ยมันเตี้ยไปไหมมันสูงไปไหมก็ คนเราชอบอะไรไม่เหมือนกันครับ อยากได้แบบไหนสเต็ปไหนก็บอกเนาะบอกน้ามาครับเอ้ยนะผมไม่อยากได้เตี้ยมากไม่อยากได้เตี้ยมากก็ใส่ยาง 265 60 18 น้าก็จะได้ทำทรงให้ฮะคือทำทรงของน้านี่ก็คือดึง body รถลงมาตรงนี้นะดึงให้มันลงมาให้มันดูดีอะครับทุกคนให้มันดูโอเคหน่อยแล้วก็ ด้านหลังนะครับ ส่วนในด้านหลังถ้าทุกคนอยากจบนะอยากจบจริงๆแล้วก็ต้องย้ายแหนบครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว Isuzu 2022 ทั้งหลังมันต้องกระเดิดมันถึงเนี้ยคือสมมติว่านี่ล้อเนี่ยเดิมๆมาจากโรงงานน่าจะอยู่ประมาณนี้ความสูงมันนะน้าก็ดึงย้ายแหนบลงมาอยู่ล่างนะครับ แล้วก็ดึง body รถให้มันดูโอเคอะครับ ถ้าไม่โหลดเลยมันก็จะดูสูงไปเลย แต่ถ้าโหลดก็ประมาณนี้ครับก็เป็นสเต็ปที่น้าทำหน้า1หลัง2นะครับโหลดย้ายแหนบนะฮะลำนี้ก็มี ใส่ฝาแบนน้าด้วยครับ ฝากระโปรงทรงเอ นี่เลยช้ำๆช้ำๆ นี่ อันนี้เป็นโลโก้น้านะทุกคนโลโก้น้าเป็นตัวไดนะฮะ นี่แหละก็คือจริงๆแล้วตัวไดอ่ะ มันจะเป็นไดลักษณะ handmade นะทุกคนก็คือจะเป่าตรงนี้บ้างเป่าตรงนี้บ้างให้มันดูดีครับ เหมือนกับ กรอบป้ายน้านะฮะกรอบป้ายน้า KM เนี่ยก็คือจะได้เป็นบางจุดครับเป็นบางจุดไอของพวกนี้น่าจะเป็นงาน handmade นะครับ งาน handmade ก็คือ ไดกับมือ แล้วก็ฝากระโปรงทรง A นะครับ แอบกระซิบมาครับ ลำนี้เซลนิกบอกว่าจัดโปรแต่งแบบนี้ครับ 89,000โอ้ย 89,000 จริงเหรอเซลนิกบอกว่าใช่ครับ 89,000 ครับก็จากเซลนิกอีซูสาย4นะครับอึ้งมันตายสาย4โปรโมชั่นแบบนี้แต่งแบบนี้ออกรถในราคา 89,000 นะว่าก็โอเคนะฮะ สำหรับคนที่แบบให้มีกำลังแต่งแค่นี้คือ 89,000 เพื่อพร้อมตรงพร้อมแต่งให้เลยเพราะของทุกอย่างที่นะให้ไปคือดีหมดครับก็เนี่ยทุกอย่างดีหมดละล้อดียางดีฝากระโปรงบานหนึ่งก็จบแล้วครับก็ ไม่ต้องไปมีอะไรมากมายคันนี้มีท่อด้วยไหม มีท่อใช่ไหม น่าจะใส่ท่อด้วยมั้ง นี่เลยครับก็มีท่ออีกหนึ่งใบครับนี่เลย มีท่อนี้เป็นท่อแบรนด์เราใช่ไหม ก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวไดสีนะครับ ล้อไอ้ท่อแบรนด์น้า KM Racing นะครับตัวนี้ตัวนี้เลย ท่อของน้าราคา 4,500 บาท 4,500 บาทครับออกมาตั้งแต่คอยันนี่เลยครับรับประกัน1 ปีนะฮะท่อนะก็ เสียงจะไม่ดังครับคือเสียงดังนุ่มแต่ถ้าเกิดเอาออกที่เดิมเสียงจะนุ่มแต่ถ้าเกิดทุกคนไม่ชอบโชว์ไปได้สีก็จะมีเป็นปลายธรรมดาปลายธรรมดาก็ 3,500 แต่ถ้าเกิดหน้าเพานะขายอยู่ที่ 2,500 ครับ ของทุกอย่างซื้อไปจากน้านะการันตีครับ 2,500 3,500 4,500 แล้วแต่คุณชอบนะครับก็ เซลนิกอีซูอึ้งวันไต่สาย4ครับจัดให้ก็ขอบคุณ FC น้าด้วยนะครับ ที่ไว้ใจให้น้าดูแลแล้วก็ ไปซื้อรถกับเซลนิกนะครับใคร จะซื้อรถกับเซลที่มาทำกับร้านน้านะน้าบอกได้เลยว่า ทุกคนดีหมดครับ สะดวกตรงนู้นซื้อตรงนู้นสะดวกตรงนี้ซื้อตรงนี้ทุกคนดีหมดครับแต่งจริงให้จริงครับและของดีๆทั้งนั้นเลยครับก็ ฝากด้วยนะครับอย่างกันนี้ก็เซลนิกอีซูอึ้งวันไต่สาย4นะครับนี่นะก็ไปตามกันนะในราคา 89,000 ราคาโค่นเล้าได้ฝากระโปรงด้วย ขอบคุณมากครับ